ด่วนสล็อตแตกบ่อยที่สุดในไทย พร้อมบาคาร่าชั้นนำของโลกเกมกีฬาครบวงจร ต้อง LC Bet 888 สมัครวันนี้พร้อมรับโปรโมชั่นมากมาย สมัครได้เลยที่ลิงก์ LINE แอดด้านล่างนี้นะครับ นำเสนอโดย Man City Fan Thailand โดนก่อนแล้วไง เออร์ลิงฮาลันด์ฮอตไม่เลิก เกร็ดน่าสนหลังแมนซิตี้แซงเชือดไลป์ซิก แสดงให้เห็นว่าเป็นทีมที่ตายยากสมกับการเป็นหนึ่งในทีมฟุตบอลที่เก่งที่สุดในตอนนี้สำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้หลังจากที่พวกเขาตามหลังอาร์เบไลป์ซิกไปก่อน0-2 ในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม G แต่ในครึ่งหลังแซงกลับมาชนะได้จากการรัวทีเดียว 3 ลูก ผลการแข่งขันที่ออกมาทำให้กุนซือเป๊ป กูดิโอลาการันตีแชมป์กลุ่มนี้ไปเรียบร้อย และมันก็มีเกร็ดบางอย่างตามมาเช่นกัน หนึ่งในนั้นคือสถิติอันน่าทึ่งที่เออร์ลิงฮาลันด์ดาวยิงชาวนอร์เวย์สร้างขึ้นมาด้วย เราไปดูว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้าง 1. ลบคำสาปต่อให้เป็นทีมที่เก่งแค่ไหน แต่เมื่อตามหลังคู่แข่งไปก่อน 2 ลูก มันก็เป็นงานยากเสมอที่จะกลับมาได้แมนซิตี้เองก็ไม่ใช่ข้อยกเว้น เพราะใน 6 เกมแชมเปี้ยนลีกก่อนหน้านี้ที่ตามหลังคู่แข่งไปอย่างน้อย 2 ลูก เมื่อถึงตอนพักครึ่งนั้น พวกเขาไม่เคยแซงกลับมาชนะได้เลย ก่อนที่จะมาทำลายอาถรรพ์ได้ในที่สุด 2. โอกาสทุบสถิติเพื่อนบ้านในซีซั่นนี้ จนถึงตอนนี้ทีมของเป๊ป กูดิโอลาไม่แพ้ใครในเกมแชมเปี้ยนลีกมาถึง 18 นัดติดต่อกันไปแล้ว โดยครั้งล่าสุดที่พวกเขาปราชัยในเกมถ้วยยุโรปต้องย้อนไปถึงรอบรองชนะเลิศนัดที่พ่ายให้กับเรอัลมาดริด1-3 ในช่วงทดเวลาพิเศษเมื่อวันที่ 4 พฤษภาคม ปี 2022 ถึงกระนั้นแมนซิตี้ก็ยังไม่ใช่ทีมจากเกาะอังกฤษที่สร้างสถิติไร้พ่ายติดต่อกันในเกมถ้วยยุโรปได้นานที่สุด เพราะสถิติที่ว่าเป็นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เคยทำได้ 25 นัดรวด อย่างไรก็ตามทีมของเป๊ป กูดิโอลามีลุ้นทาบสถิติที่ว่าถ้าเกิดขึ้นในเกมสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่ม และตลอดทั้งรอบน็อกเอาท์พวกเขาไม่แพ้ใครเลย ใช่แล้วนั่นรวมถึงนัดชิงชนะเลิศด้วย 3. ทีมโปรดของฮาแลนด์ ด้วยความที่เคยอยู่กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มาก่อนทำให้เออร์ลิงฮาแลนด์มีโอกาสได้ดวลกับอาร์เบไลป์ซิกมาบ้างตั้งแต่ก่อนที่จะมาเล่นให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งเขาก็มักทำผลงานได้ยอดเยี่ยมเวลาเจอกับไลป์ซิกโดยประตูจากนัดล่าสุดทำให้เท่ากับว่าเขาเจาะตะข่ายไลป์ซิกได้แล้ว 12 ลูกจากการลงเล่นในทุกรายการ และนี่ก็ถือเป็นทีมที่เขาทำประตูใส่ได้เยอะที่สุดในบรรดาคู่แข่งที่ถือว่าเป็นทีมจากลีกสูงสุดด้วย 4. สถิติสุดโหด ตลอดช่วงที่ผ่านมาฮาแลนด์ทำสถิติได้แบบเป็นกอบเป็นกำโดยเขาเพิ่งเป็นนักเตะที่ทำประตูในเกมพรีเมียร์ลีกแต่ 50 ลูกได้เร็วที่สุดตลอดกาลมาหมาดๆและผลงานจากนัดล่าสุดก็ทำให้เขากลายเป็นแข้งที่ยิงในแชมเปี้ยนลีกแต่ 40 ลูกได้เร็วที่สุดในประวัติศาสตร์จากการลงเล่นไปเพียง 35 นัดทุบสถิติของรุดฟานิสเตลอยที่เคยทำเอาไว้ตอนเล่นครบ 45 เกมลงได้ นอกจากนี้ประตูจากเกมกับไลป์ซิกทำให้ฮาแลนด์ถือเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดที่ทำประตูได้ในถ้วยบิ๊กเอียถึงหลัก 40 ลูกอีกด้วย เพราะเขาทำได้ตอนอายุ 23 ปีกับ 130 วัน ส่วนเจ้าของสถิติเดิมคือคิริยัน อิมบัปเป้ที่ทำตอนอายุ 23 ปีกับ 317 วัน และนี่คือ 5 นักเตะที่ทำประตูเกมแชมเปี้ยนลีกถึงหลัก 40 ลูกเร็วที่สุดหากนับตามจำนวนนัดมีดังต่อไปนี้ 1. เออร์ลิง ฮาแลนด์ 35 เกม รุดฟานนิสเตลอย 45 เกม คิริยัน อิมบัปเป้ 59 เกม ริโอเนล เมสซี่ 61 เกม ร่วมกับโรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ 61 เกม และนี่ก็เป็นเกร็ดที่น่าสนใจหลังเกมแมนซิตี้พลิกแซงเอาชนะไลป์ซิกในถิ่นเอทิฮัดสเตเดียมลงไปได้ แล้วแฟนๆนะครับคิดเห็นกันอย่างไรคอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ อย่าลืมนะครับที่เดียวที่สล็อตแตกบ่อยที่สุดในไทยบาคาร่าชั้นนำของโลกเกมกีฬาครบวงจรต้อง LC Bet 888 ที่เดียวสมัครได้เลยที่ลิงก์ไลน์แอดด้านล่างนี้นะครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสารแมนซิตี้ก่อนใครหากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้และที่สำคัญหนึ่งการแชร์ของท่านคือกำลังใจอันมีค่าสำหรับทีมงานและช่อง Man City Fan Thailand ได้เดินหน้าทำคลิปดีๆต่อไปยังไงก็ขอกราบงามๆสักล้านครั้งล่วงหน้าสำหรับการแชร์นะครับหากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้เราคือพวกเดียวกัน